สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนแรงแรง ตอนครัวอยู่ครัวกินพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้เฮามีเมนูลาบบักจองนั่นเองพี่น้อง เนี่ย เฮาสิเอาเม็ดมันมาแช่น้ำ แล้วก็เฮาก็สิมันก็สิแตกออกมาเป็นคุมาเย้ยเนาะนี่เนาะ มันก็สิลาบคือลาบเฒ่านั่นแหละพี่น้องเอ๋ย ใส่หัวหอยที่เฮาไปงมมื้อวังเที่ยงนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังจิ้มหัวหอยอยู่ ลาบใส่หยังมันอย่างนี้
ค่ะ
ลาบโอ้พี่น้องเอ้ยบ่อยากเห็นหุง
สบายดีพี่น้อง หัวป่าต้มลาบไปเจาะเลยพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นหุงเลยพี่น้องเอ้ย
เมิดเด้อ เมิด ต้มปลาไว้ซะก่อน
ลาบใส่ปลานิลนั่นเอง ใส่ปลานิลหนึ่งตัวค่ะ จะได้อร่อย
มันจะสิได้นัวๆแน่
เดี๋ยวจะสิมาเลือกอันนี้ก่อนอาบน้ำก่อนค่ะ กำลังจิ้มบักหอยพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ดอกกำลังจิ้มบักหอยอยู่ หอยที่ไปงมบางเว้นน่ะแต่ว่ามันบ่ทันคายเครื่องคักละ จิ้มมันสิได้ มีขี้ดินอยู่ได้เนี่ยนะ
อืมอันตราย
แช่น้ำเกลืออีกบ่
มันก็ออกอยู่
จิ้มหอยใส่ลาบหมักจอง
มันก็บ่ได้มีปานใดดอก
กินลาบปักจองน้ำกันแซ่บๆแมลงพี่น้องเอ้ยการยังอีกแล้วใจการยังอีกแล้ว ตอนนี้กำลังมาเลือกเอาออก
รับวัคซีน
พี่น้องเอ๋ยมาสิมากินลาบปักจองกัน ฝีมือยายตรูนนะคะวันนี้ ยายตรูนเป็นเชฟ
สวัสดีพี่น้อง
ใส่ปลาเครื่องเข้ากันสิคือ ตะไคร้เอาผักแพรวนะมาใส่น้ำ ยายนี่ไปเก็บอะไรบ่ ตะไคร้แล้วก็มะเขือพวงนะคะ
ครัวขนมมาซอยซะ
ก็เครื่องมันก็คือลาบเท่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอิหยังอีกเลย
5 ปี
ฉีดยาฉีดวัคซีนบ่
5 ปีลงมาเขาอีร้อยแล้ว
อันนี้จะขีด
20,000 ก็จะขีดแล้วถุงหนึ่งเขาขายโลละ110,000
20,000 โลละ110,000 กีบเด้อพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นเม็ดน้อยๆ เฮาก็สิลาบแบบนี้แหละพี่น้องต้มน้ำ ป่นปลาแล้วก็เทใส่เลยค่ะ
อันนี้เป็นยาดีท้อง
แม่นอัน
ยาเย็น
อิหยังเกาะทางไทยเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดเป็นเฮ็ดคือหวานนี่ก็ได้
แช่น้ำกินก็ได้ แก้หอนใน
มันเป็นยานะคะหมักจอง ภาษาไทยเอิ้นอิหยังละลืมเลยเพิ่นบอกตอน <laughs> ว่าภาษาไทยจะเพิ่นเอิ้นยังลืมเลย
จิ้มบักหอยไปงมมากก็ยังได้จิ้มอยู่พี่น้อง
โอ้ โห เอาบ่จิ้มสิได้กินบ่เจ้าผู้จิ้มเจ้าก็ต้องได้เฮ็ดเนาะ
สบายดียามายกแขนกันเลยเสือ
เมื่อยไทยนาพญารัตน์ว่า โหสบายอีหลีเจ้าน่ะนอนสบายดี มันบ่มีหลอดนี่นะ
ไอ้น้อยโอนจะเพิ่นไหม
พญาคานยังลงเอา
มันถือหัวเพิ่น
เอาคือไห้แท้แม่ใหญ่น่ะคือไห้แท้ เดี๋ยวได้หลายเติบอยู่โอ้ ใส่หัวหอยเยอะๆอร่อยด
ไปีงมมาก็ยังได้จิ้ม
วันนี้เราจะมากินลาบบักจ้องกันว่าคือไห้แท้แม่ใหญ่จีน่านะฮะ อู้จักเสียงยังอุ่นอัวอยู่พ่อบ้านกับพ่อบ้านประกาศเป้งๆอยู่อ่ะ ลาบบักจองค่ะลาบบักจองค่ะพี่น้องเอาเพชรอยู่ป่าวะ ข้าวซอยใส่นี่เดี๋ยวกันวะ
แม่ใส่เราเอา บ่เผ็ดดอกใส่พริกโดดเอาดิ
พริกยังมาลูกใหญ่แท้
พริกมาแต่เจ้าชุมพอได้น่ะ
เอาจักหน่วยเพชรอยู่ไปเดี๋ยว
เผ็ดได้นะพริกโคนจ้ะ โคนขาว
เจ้าซอยใส่
หอยก็งมเองเจซีพี่น้องเอ้ย
เตรียมเครื่องค่ะ
เฮ็ดเอง
กระปุนปลาใส่นะพี่น้องเลย
ลาบปากจอง
เครื่องนะคะอันนี้คือเครื่องนะคะ มีตะไคร้มีมะเขือพวงมะเขือ แล้วก็ถั่วฝักยาว
ตัวขาว
ลาบป่นปลาใส่นะพี่น้อง
หมกพริก
ลูกโดด แซ่บๆค่ะ ก็หัวหอยครับจิ้มแล้วเรียบร้อย นี่คือมักจอง ใส่ อ้าว ป่นปลาใส่แล้วก็เทลวลงเลย เทน้ำต้มลงไปเติมนะคะ แซ่บแท้แน่นอนแล้วก็มาปรุงรสนะคะน้ำปรุงน้ำปลายาสระผมขนมนมเนยใส่ให้หมด
ไม่ใช่ข้าวคั่วฮะ
พริก
เพราะว่าข้าวคั่วเบิด
ข้าวคั่วอยู่เด่นๆนะ น้ำตาลบ่
นึกว่าน้ำตาลใช่ดอกมันสีขาวเถอะ
ข้าวคั่ว ปรุงรสยังไงข้าวคั่วพริกป่น น้ำปลา
พอชิมก่อนมันสิเผ็ด ชูรสชูรส
เดี๋ยวยายนี่จะเผ็ดโอ้โห เชื่อได้ น้ำมันหล่นแล้ว น้ำพอบ่
คนก่อนจะนำอันนี้มันออก หอมเด้ เตหูดังห่วย
หอมข้าวคั่วบ่พี่น้องเอ้ย หอมมะข้าวคั่วอ่ะ คนเลคนเลให้เข้ากันค่ะ เป็นตะกินหรือเปล่าพี่น้องหอมดิ หอมกินข้าวครัว ลาบบักจองเฮือนงานงามงอน
ให้อีกหาห้าวนะพอดีน้ำสมัยนี้
พอเอาให้มันได้โซโซ
น้ำลาย
น้ำปลาใส่แล้ว
ยังได้ปนีใส่ปลาแดกมาซิมก่อน
จางแน่นอนคอยว่า
เกลือพร้อม ใส่กันปลาก็ได้
จาง น้ำปลา นัวเลย กับหอมพึกลงไป แซ่บแท้แน่นอนอย่าบอกใคร
ชิมดู
สิ่งใหม่ค่ะ
พอบ่หนักเลยอีก
เอาอีกสักหน่อย
หลายคนเนาะ มันจะตื่มอีก
เติมน้ำปลาอีกสักหน่อย
เลือกไปใส่บ่ใส่น้ำปลานะ
เกลือมันยันไปอย่าง น้ำปลาแล้ว
โอ้อร่อยอร่อยใครไม่กินแล้วผิดหวังค่ะ
โอเค ว้ายมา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 พี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงนำกันบัดนี้ค่ะเซตเป็นที่เรียบร้อยไป
เอา กำลังถ่ายคลิปลาบบักจอง
บ่ได้มาแต่
มามามาพี่น้องเอ๋ยมา
ไม่ดอก
มากินข้าว
มามา
ขาดอยู่
น้ำกัน
กินลาบบัก
กินข้าวแรงสามัคค
จออาหารจานเดียว
เอามาอยู่กรุงเทพ 3 เดือน4
ี
เดือนแล้ว
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวกินข้าว
เออ เด้อีนกมันก็มีนะ
กินข้าวแรง
เออ
ภาษาลาวเฮา
ทำงานหามาแลอยู่นะแม่
สวัสดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย
ยายร้อนกินข้าวเลย
เอื่อยโทรมาแต่ฟังไทยพี่น้องเอ๋ย
เออโดยนี่ฮะ
อันนี้พี่น้องทั้งฝั่งไทย
โทรมาเล่นน้ำ
อยู่พี่มีแต่ต้นเดียว
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อกินลาบปักจองด้วย
ขอบคุณหลาย
แล้วเช้าดีน้ำล้างบ่กินก่อนแล้วทำเปลี่ยนกัน
งั้นผู้เฮ็ดบ่ได้กินผู้กินบ่ได้เฮ็ด
เปลี่ยนกันกินพี่น้องคนอยากคนน้อย
แม่นน่ะบ่บ่
ถ้าแม่นไปได้
คนหนึ่ง
ไปเพิ่นมา
หาเดือนได้เขาก็ไปหากันคือบ่ยากดอก
กินหลายๆได้เรื่อยเด้อ กินหลายๆ
ยากอยู่ยากแนวเดียวนั่น
นั่งมาหลายบัดนี้
ยากเฮ็ดเวียกบ่ตื่น
แหละ
เอ้ยกิน
มาก็มีแต่เวียก
ยากน้ำเงิน
จำกินก่อนเด้อ
เพิ่นเฮ็ดนาให้ไง
น้องรักกิน
พอดีนั่ง
บ่ซี
ตำ
กับเธอ
ดะจังว่าดำนั่น
กินหลาย
ให้หน้ามันใหญ่ๆหนึงค่ะมื้อนี้ก็ได้สองให้
ฝนนี่แหละทั้งนั้นก็
เออฮะยายนี่เว้าบัดนี้
อีหยังคือจำกินบ่
เอามา
ไม่
เอาเลย
ของหลวง คือว่าจำยินสังเกต
เออยับเขา
มันจังนัวค่ะ
กินได้ไหมเดี๋ยวว่าไปเอาร้านมาจากรอดอยู่ดี
กินรอดลูกมือในเพชร
สบายดี
เมื่อยคิดโจมอยู่
น้ำแรงๆเขาแรงน้ำกัน
หาผัวเลยแล้วแม่
แรงเหมือนกันแต่ที่หันล้างใจนั่นแหละกระบัง
อ้าว เออเนาะเพิ่นเฮ็ดคือมันสังกะสีว่าแพงเราจะได้
สายมา
มากินข้าวง่าย
ลาบหมักจอง
เด้
มาว่ากินข้าว
เฮ้ยตั้งชิกตรงนี้มันทำ
ให้เบิ่งตัวตลกเลย
มันก็เกาหลีนี่นะเหม็นจนกุย
ไม่จนกู
นี่นกจี
เบิ่งนะ
โอ้ย
เอาไว้ดีปลาร้อนได้ไหม
สบายดีไหม
เป็นอะไร
อย่าว่าไรเงินน่ะมันจนบ่มีอันสิใช้เดี๋ยวนี้นะ
ไปพบแต่หมอบ่
โอ้ยฮ้อน
จืดบ่กินบ่ใส่จืดไปสาย
จักไปทำได้
อันร้านลุยฟน
บ่น้ำดอกไผ่เจ้าก่อน
ลุยคน
สบายดีป้า
จะว่าไว้แล้วเด้อ
พวกอะไรใหญ่ห่างไม่ออกกินนะคะ
มาเด้อมาเด้อเนาะมาเด้อ
กินข้าวแล้วว่าก่อนบอก
คนไทยพี่น้องไว้
ก่อนเอ้
พี่น้องไว้
นานเปิดแล้วมาเด้อ
พี่น้องทั้งฝั่งไทยก็มี
ซื้อยาให้แม่นั่ง
ฉันน่ะตอบพระผ้าเดียวมันเห็น
นั่ง
มา
นี่เออ
มามาเลย
เจ๊คิดแหละ
บ่ได้เป็น
ตัวหมุนค่ะ
ยับไปทางอันอ่าวตัวไป
ตัวละ
จางก็จักเนาะจางบ่
บ่ได้เข้า
ตัว
ละ
โมเมนตัวจีนเนี่ยบ่ตัวเวียด
เบิ้งสิป้อน
จะเอาเงิน
ก็ไปนั่งครับผม
เบิ้งสิป้อนไอ้นนท์นี่นะ
กำลัง
ป่าบริจงมาก็
จีน
โดยสบายดี
โอ้ยจะกินอะไรพอหนูมาคายออกมา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
เออใช่
แต่แบบนี้ก็ลุงยัง
พี่น้อง
สบายไหมลูกขนาดจะลูกตลาดเนาะ
อาทักทายไปด้วยเลย
เนี่ยไปคือเห็นยังงูว่ามันเลยมันเลย
เอาจะตายเลยยังเอาลูกอยู่เมนูอ่อน
เด้อยุงหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
ยังจะมาฮอดหนใช่ปะ
ลาได้เอื่อยหน่อยเด้อ
แซ่บนะป่ะ
หลายจ่องคือมันยาว
ไม่ได้กินเถิงแล้ว
แซ่บบ้า
ยาว
กับข้าวก็ได้กินหรือว่ารับจองไปได้กินมัน
อ่ะ
ลาบน้ำมัน
ลาบไก่ก็ได้กินเมื่อก่อน
เขาไว้ไม่ใหญ่ไปเลยเขาไว้ไม่ใหญ่เขาไว้ลูกเด้อ
ไปยัง
นั่นคือมันเครื่องนองระวังเด้อ
ยังมา
อะไรอย่างเงี้ยครับ
หมักระเบิดบ่
เป็นยังเพียงกินบ่
เสียงห้องเสียงคางอยู่คืออหยังนี่
เกาหลีกินไปออกสไตล์นี้แล้ว
ห้อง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 ฮอดแห้ง
เกาหลีหรือจีนนะนะ
นี่แล้วห่อ
ยา
มอนมองบ่เห็น
เออบ่เห็นยับมา ง่ายตัดอีกเลย
สบายดีพี่น้องง่ายมอง
แม่เจ้าเราหลับ
แค่
เพิ่นบ่ถึง
กินจนสิอิ่มแล้ว
ยังอีเลย
หลายดวง
เอาแกเอา
เอา
เออจื้ออยู่ฝั่ง
เอาคนนึงตัวไม่เลย
แก่การเปิดแบ็ค
นุ่งตัวไม่เออบ่อยากนุ่งก็บ่ต้อง
น้ำเย็นหน่อย
เออไปเย็น
ยายตักให้ไม่กินน้ำแน่น่ะเดี๋ยวตักให้
ตั้งแต่ครับเป็น
เอาเมื่อโลดเอาเมื่อโลด
เอา
เอาเมื่อลายๆให้ลูกหลานกินน้ำ
ใช่อย่าห้ามมันใช่
อะไรมันก็กินเป็นแบบ
เขากำลังโทรศัพท์ไว้หน่อยนางแตก
อยากบ่อยากนัว
ฮ้อนนี่ก็บ่โต๊ะมาเนาะคนเนาะ
ไปว่าบ่อยากนัวมัน
อันนึงเราบ่ได้กินหรอก
เนาะแม่นบ่ไอ้ก็ว่าอยู่
น้ำกิน
บ่อยากนัว
กิน
ส่งที่ลอย
ใช้จองมาก่อน
เอา
เฮ็ดสดไปสิเฮ็ด
โยนก็โยนไปโลด
เป็นข้าวประเด็ก
จังไปจัง
โอ้
ยุง
ใช้มากมากกูกินนั่นกูจะเออ
กูก็บ่ได้ถือจักงานตอนพริกหรือบ่โซ่
อีหยังอีหยังโอ้ตาย
กูลูกกับพ่อกับแม่ก็ถือว่า
ลูกก็อยากให้เอา
ใครอยู่กันตอนบักพริก
มัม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 
อันไหนลูก
อย่านี่อย่ามึนมากเลยแต่ว่ามีลูกบ่มีหลาน
เดี๋ยวนี้นะเจ็บไปทั่วมัดท้อง
มุนมัดจนว่าบ่ออก
ยอมรับว่าเมื่อยแห้ง
เออไปเลาะ
เมื่อยเอาร้านเมื่อย
ไปเล่นให้เราลงหนักหน้าเด้อแต่จะตู้หนาว
เออพอทำไปได้แล้วขนาดนี้ ยิ้มแล้วร้อยเอ้ย
นั่งจนบ่มีเสียงมานี่นะเอาร้าน
กึ่งเดี๋ยวเขากึ่งเดี๋ยวเอาเราประดานมาอยากไปนะ
เขาอย่างเงี้ย
เฮ้ย กิน
โอ้ย
เลือดตาใหญ่กว่าท้อง
เรียกใครกลัวเอาเล็กน้อย
ถึงบ่ยิ้มเลยคือว่าตั้งใจตั้งใจ
บ่แม่นหิวโอ้ยบ่แม่นกินกะโลกกะโลนนะหิว
คือจังว่าไว้ไว้ได้กินนะคะ
จ้าแล้วก็สิหาน้ำมันดูดที่มันลุกออกมาดูดู
ดูตาเขา
กินแล้วได้ก็บ่สวดออกตา
มันตาโตอยู่
เพราะแห้งเกินไป
เขาบอกธรรมชาติ
พี่น้อง FC จะตื่นเจ
เจ๊ก่อนเนี่ยแทงคักแล้วบัดนี้บ่แม่นที่นี้แตนได้บัด
มาตั้งกันคลินิกใหม่แล้วพี่น้องต่อเป็นห้างแบบ
แทงกระโตใหญ่
เอาที่ก่อนจะไปเที่ยว
ไม่ค่ะไม่คุ้มค่ะ ฉีดไปว่ามือนึงสองมือไปว่าโยกโอ้ย
เลื่อนบัด
บ่ต้องเข้าคอร์ด
แต่มื้อนั้นก็จนสิได้สั้นนะก็คือ
บ่เคยหายแต่ตอดจะหาย
อย่างนั้นคนต้องต้นร่วงกับพ่อแห้ง
เย็บเต้นน้ำมันคล้ายๆมันเป็นตอกระดิ่งในเมือง
อ้าวถ้าอีกนี่ใต้ตานี่เนาะเพิ่นฉีดทุใต้ตาให้ก้อนเว้ย
ล่าม
มันใหญ่กว่าเป็นแต่
โอ้ยสิมาโคมกันยังมองนี่น้องง่วนกัน
มันคือเดี๋ยวตื่นนี่ก็ปุ่มบ่
โอ้ยข้าวแตกเอาเลย
เออน้ำเลยพ่อเลย
ตื่นนี่ใครเนี่ย
เฮ้ยนี่ฮะคือนี่ป้อมมันวนป้อม
อิ่มแล้วบ่
มัน
ยังกินเนี่ยท้องจอกทำจอกมานั่งนะ
ว่าเงินป่าเงินถึง
มันกินแล้วเจอ
เอา
ต้องเข้าใจ
ขน้อยขอยาค่ะ ขน้อยหิวขน้อยสิกินไหม ขะดอยมากินข้าวหลายรอบเฮ้ย
กำลังจะกินคือเห็นคลิปอำมาลา
เอากินกิน กินอิ่มแล้วก็ยา กินแล้วก็นอน มื้ออื่นแล้วก็ลงไปหาดำนาคือเก่า
เว้าก็เว้าแฮง
เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ผู้กินน่ะก็คันถ่าย คันตั้งกล้องแล้วก็แม่นอาย กินก็บ่กล้ากิน กินยิกกินแยม บัดว่าปิดกล้องนี่ โอ้ย ซ้ำว่าหมูสวบห้ำโลดนี่ ถ้าเบิ่ง อ่ะ เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ติดตามคลิปหน้ามื้ออื่นก็แล้วกัน ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดสุขทุกคน อยู่ดีมีแฮง นอนหลับฝันดี สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง